กราบไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง เรื่องโชคลาภเสน่ห์เมตตามหานิยม และเจิมมือเปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐี
ละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัวเลขนี้กูมาชัวร์ๆนะซิกเซนบอกว่า
วันนี้เรไลอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของเรไลนะคะ วัดนี้บอกเลยว่าดังมากๆนะคะ คือวัดเดิมบางนะคะ ที่สายมูนะคะ สายที่ขอพรขอโชคลาภต้องมารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนั่นเองโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยค่ะทุกคน ใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะฉาบไปด้วยสีทองอร่ามเลยนะคะ
คนที่มาแล้วจะได้รับโชครับลาภนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ลงฝ่ามือครั้งแรกก็ปังเลย ได้บัตรคิวที่ 55 ลงมาก็ซื้อลอตเตอรี่ตัวเลข 55 5 ใบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพูดแล้วขนลุก
3ค่ะ
ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่